มาสู่ช่วงนี้นะคะ ช่วงเกาะติดเลือกสวค่ะก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่า
ครับ
ทุกช่วงข่าวของ NBT ก็จะมีประเด็นแบบนี้เอามาให้ติดตามกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจให้ทุกคนเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือการเลือกสวปี 67เนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่
อืมเนาะ
ยังไม่เคยมีมาก่อนกับวิธีนี้ที่ให้ผู้สมัครมาเลือกกันเอง
ดังนั้นเราต้องให้ความรู้แล้วก็นำเสนอสิ่งที่กกตอยากจะสื่อสารไปถึงทั้งผู้สมัครด้วยแล้วก็พี่น้องประชาชนให้รับทราบนะ
ใช่ ใช่นะคะจะได้เข้าใจตรงกันและอย่างที่สำคัญคือวันพรุ่งนี้
ครับ
20 แล้วนะคะ 20 พฤษภาคมเป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์หน้า
อืม
ซึ่ง 20 ถึง 24 จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับคนที่อยากจะสมัครเพราะจะเป็นวันยื่นใบสมัครแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจยังพอมีเวลาอยู่ไปตรวจสอบคุณสมบัติกันหน่อยนะคะถ้าคุณสมบัติผ่านตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับผู้ที่อยู่ในบัญชีสำรองสวชุดคสช.
อา อืม อืม
ทางเลขากต.เขาก็ระบุเหมือนกันบอกว่าถ้าใครอยากจะสมัครเนี่ยมาสมัครได้
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหานะคะแต่ย้ำว่าคือไม่ต้องกังวลนะคะใครที่แบบเป็นคนใหม่เข้ามาอยากจะสมัครแต่ว่ามันจะโปร่งใสไหมเขาจะมีอะไรลับลมคมในหรือเปล่ากกต.
อืม อืม อืม
ยืนยันเลยบอกว่าครั้งนี้โปร่งใสแน่นอนนะคะเรื่องของการนับคะแนนเนี่ยทำอย่างเปิดเผยตรวจสอบได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเดี๋ยวมาดูประเด็นของกกต.กันก่อนนะคะทางเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนายแสวงบุญมีเนี่ยก็ออกมาให้เหตุผลนะคะกับผู้สื่อข่าวระบุว่าเหตุผลที่ผู้ที่อยู่ในบัญชีสำรองสวชุดคสช.เนี่ยทำไมถึงมาลงสมัครสวในครั้งนี้ได้
อา
เพราะว่าท่านบอกว่ายังไม่เคยเป็นสวไง
ครับ
จึงยังมีสิทธิ์มาสมัครได้ส่วนจำนวนผู้สมัครสวเนี่ยก็ไม่ได้มีการตั้งเป้าเอาไว้นะแต่คาดการณ์ว่าจะมีคนมาสมัครเป็นจำนวนมากประมาณ 100,000 คนเลยทีเดียวสำหรับครั้งนี้เยอะนะ
อืม ใช่ครับ
ส่วนกลไกหรือข้อสังเกตในการหัวคะแนน
อา
อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงกันในสังคมว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้าอยากจะทำทำได้หรือเปล่านะคะ
ท่านว่ายังไงบ้าง เออ
บางทีเนี่ยผู้สมัครเขารู้จักกันมาก่อน
อืมอาจจะเป็นเพื่อนกันอาจจะเป็นกลุ่มอาชีพที่คุ้นเคยกัน
แล้วเขาขอคะแนนกันเองได้หรือเปล่านะคะท่านบอกว่ามีมาตรการและกระบวนการในการตรวจสอบแต่ว่าในเรื่องของการพิจารณาสำนวนการทุจริตเนี่ยต้องใช้เวลาเพราะจะต่างจากการพิจารณากระบวนการลงคะแนนการนับคะแนน
อา อืม
แบบที่เราเห็นกันปัจจุบันนี้เวลาการเลือกตั้งอย่างเงี้ย
ครับ
มันสามารถเห็นได้ทันที
ครับ
การนับคะแนนก็จะทำอย่างเปิดเผยเห็นได้ชัดเพราะเดี๋ยวเขาจะทำการถ่ายทอดผ่านทางกล้องวงจรปิด
อืม
ในวันเลือกเลย
โอ้อันนี้ดีครับ
ใช่นะคะเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศและผู้สมัครด้วยกันเองก็ติดตามการนับคะแนนอย่างใกล้ชิดได้เลยหากว่าเกิดเหตุก็สามารถประท้วงให้มีการวินิจฉัยได้ทันทีจะมาประท้วงภายหลังไม่ได้นะเห็นปุ๊บประท้วงเลย
อืม อืม
และหากพบมีการหัวปรากฏขึ้นกกต.ก็จะทำการตรวจสอบโดยไม่ต้องรอให้มีคนมาร้องค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเลขาธิการกกต.กันหน่อยค่ะ
ตรงนี้มันเป็นมาตรการมันเป็นมาตรการมันเหมือนกับคนบอกว่า ถ้าอย่างที่บอกว่าเขาสมัครเพื่อ มาเป็นกฎหมายให้สมัครมาเป็นแต่ถ้า สมัครเข้ามาเลือกอ่ะ ไม่มีคะแนนเลยอย่างนี้ มันก็ผิดสังเกต เหมือนกับคนไม่มีคะแนนเยอะๆเนี่ยมันกลุ่มหนึ่งไม่มีคะแนนเยอะๆแต่อย่างที่บอกว่าเวลากฎหมายเขียนกฎหมายว่า อาจลงคะแนนให้ตัวเองด้วยก็ได้คำว่าก็ได้นั่นแสดงว่าเฮ้ยไม่ลงก็ได้ นั่นแต่ว่าพฤติการแบบนี้เราต้อง มาสืบดูแล้วว่าคนกลุ่มนี้ทำอะไรยังไงอะครับแต่โดยกระบวนการเราควรจะทราบตั้งก่อนแล้วว่ามันมีความเคลื่อนไหวยังไงแล้วก็นำมาประมวลนี่แหละครับถึงบอกว่าการเลือกการพิจารณาเรื่องสำนวนทุจริตมันต้องใช้เวลา มันต่างจากการพิจารณากระบวนการลงคะแนนการกับนับคะแนนซึ่งมันเห็นทันทีครับ
เลขากกต.ก็ยืนยันนะคะบอกว่ากระบวนการจัดการเลือกสวเนี่ย สุดท้ายก็ยังเป็นไปตามโรดแมพที่วางเอาไว้โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งกระทรวงมหาดไทยกทมเองนะคะแล้วก็มีการประสานงานกับทางกกต.จังหวัดมาโดยตลอดด้วยค่ะ
เอาละครับมาดูการเตรียมความพร้อมในการรับสมัครสวกันบ้างก็จะเริ่มต้นกันวันพรุ่งนี้นะ 20 พฤษภาคมนี้ครับอย่างที่จังหวัดยะลาครับตอนนี้เขาเตรียมสถานที่แล้วครับนางสาวสุภกรสุวรรณครับท่านนี้เป็นผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้มาจัดเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมสถานที่ก็คือที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาครับสำหรับใช้รับสมัครสวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนางสาวโนรือมาบือราเฮงผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของผอ.เลือกระดับอำเภอบอกแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่ภายในหอประชุมไว้เป็นจุดต่างๆครับมีป้ายบอกชัดเจนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำถึงขั้นตอนต่างๆให้กับผู้ที่มาสมัครหากผู้สมัครมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็มีเอกสารพร้อมทางอำเภอเขาก็จะออกใบที่มีชื่อว่าสว10แล้วก็สว11ให้ครับก็คือเป็นการเสร็จสิ้นการรับสมัครโดยสมบูรณ์นะครับซึ่งผู้สมัครมาสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ส่วนการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสวที่จังหวัดเพชรบุรีครับนายภัคพัฒน์ส่งวัฒนายุทธครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกหญิงฐาปณีมหาพัชราอรุณใหม่ ผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดเพชรบุรีนั้นได้จัดเตรียมเรื่องของกิจกรรมต่างๆเรื่องของการเผยแพร่แล้วก็สร้างความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการได้มาซึ่งสวแก่บุคคลที่สนใจสมัครรับเลือกเป็นสวแล้วก็พี่น้องประชาชนที่สนใจจะรับความรู้เรื่องของกระบวนการเข้าสู่การเลือกสวโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายส่วนความพร้อมด้านต่างๆครับทางจังหวัดเองก็ได้เตรียมพร้อมทุกด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ